ใครจะเปิด
5 4 3 2
อ่ะพี่มิ้นค่ะครบรอบ9 ปีเป็นไงบ้าง
9 ปีแล้ว
เป็นไงบ้าง
พวกเรา
เออ
ไวมากเลยค่ะ
ว้าย
อ่า
รู้สึกว่าแบบอุ๊ยแป๊บเดียว9ปีแล้ว
ค่ะ
อะฮะ มันพิเศษยังไงบ้างครับ สำหรับ 9 ปีของเราเลย?
<chuckles> มันนานจนเรารู้สึกแบบ มันไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายค่ะก็กินข้าวปกติ
อา
ธรรมดาวันหนึ่งก็ไม่ได้ทำให้มันเป็นวันที่พิเศษอะไรมากมายค่ะ
อะฮะ แต่ภาพที่ออกมาคือมันก็
แต่ก็มีการถ่ายรูปลูกโป่ง
เออมีการถ่าย
โอ้
ลูกโป่งใด
รูปมีอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออ
ลูกโป่งก็คือมีรายละเอียดว่าแบบว่าเป็นหัวใจ9ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการสื่อความหมายอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ
ไม่มีก็คือสื่อว่า9 ปีแล้วค่ะ
9 ปี เขาบอกความหวานไม่ลดลงเลย9 ปีแล้ว
<chuckles> ก็มันเราคบกันเหมือนเพื่อนน่ะค่ะให้แบบว่ามีอะไรก็แบบแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้หวานขนาดนั้นรูปมันอาจจะดูหวานเฉย
อะฮะ ตอนแรกนึกว่า เออ จะมีแบบคุกเข่าให้เราเห็นเสียแล้วตอน
เซอร์ไพรส์หลายคนแบบ
ๆอ๋อ
แรก
เออจะมี
ใช่ทุกคนก็แซวเพราะว่าแบบเห็นแหวนเห็นอะไรเงี้ยเหมือนแบบที่ถ่ายคือเหมือนเก็บเป็น moment แต่ว่าไม่ใช่ของขวัญที่ให้กันในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานจนโดนแซวหรือยังคะพี่มินว่าแบบเมื่อไหร่จะถึงเวลาสักที
โดนถามตลอดเลยค่ะ
เออ
<chuckles>
แจกการ์ดเลยไหมครับ?
ยังค่ะตกใจเลย
<chuckles>
คุยกันบ้างไหมคะ
เอ่อ อืม
คุยแล้ว
คือคุยกันเองอะ
คุยแล้วแหละ
<chuckles> ไม่ใช่
เออ คุยแล้ว
คุยกันเองยังแบบยังไม่เคยมีการคุยแต่แบบทางครอบครัวก็มีถามกันบ้างแต่ว่าแบบเหมือนเรายังรู้สึกว่าเรายังเด็กอะเรากับกันเองยังไม่เคยคุยว่าแบบอยากมีครอบครัวเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่บ้านก็คือทั้งสองฝ่ายก็จะถามว่าแบบจะแต่งหรือยังเหมือนที่คนอื่นถามมากกว่าอะค่ะ
คือครอบครัวเร่ง
ไม่รู้เขาอาจจะคิดว่าแบบเออคบกันมานานแล้วด้วยอายุอะไรหลายๆอย่างแต่มิสำหรับตัวมิ้นยังคิดว่าเรายังมีอะไรหลายอย่างที่ต้องศึกษากันอีกอะค่ะ
อะฮะแต่ได้ข่าวว่าเออ
มีข่าวลือว่ามินกำลังซุ่มเตรียมงานแต่งอยู่
เออ
ไม่ใช่ค่ะซุ่มกับพี่ผาเตรียมทำอีก project หนึ่ง
อ่า
ที่เขาใหญ่ค่ะ
อะฮะไม่ใช่งานแต่งอะไรยังไง
เออไม่ใช่งานแต่งอะไรอย่างงี้มิ้น
ไม่ใช่งานแต่งค่ะ
เห็นที่บอกว่าคุยเรื่องสินสอดแล้วไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ค่ะคุยคือมิ้นท์กับพี่ผากำลังจะเตรียมทำ project หนึ่งเร็วๆนี้อีก6เดือนก็เลยแบบว่าซุ่มไปดู ที่เขาใหญ่เฉยๆแต่ว่าไม่ใช่
อะฮะ อะฮะ
คือ
เรือนหอ
ไม่ใช่พ่อ
ยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องงานวิวาห์หรือว่าสินสอดทองหมั้นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
คือพ่อแม่ฝ่ายชายยังไม่ได้เข้าไปคุยกับครอบครัวเรา อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่อย่างงั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
ไม่ใช่แบบว่าเราแบบเลิกดีอะไรใช่ไหมพี่มิน
ฤกษ์ดีอะไร
เออรอเขาเลิก
ยังไม่มีค่ะแต่ถ้ามีต้องเดี๋ยวนั้นอันนั้นข้ามขั้นไปเลิกเดี๋ยวเราเอาคุยกันเบื้องต้นก่อนดีกว่าค่ะ
อะฮะ
เวลาเห็นแบบคู่เพื่อนแก๊งอ่ะอย่างพี่มิวแบบเนี้ยตอนเนี้ยใกล้มี baby แล้วเราแบบยังไงบ้าง
เขาก็ มีเบ
ก็ยินดีอะค่ะก็รู้สึกว่าใช่เขาถึงเวลาที่แบบ ต้องมีแล้วอะไรเงี้ยแต่ของเราพอกลับมามองเรายังรู้สึกว่าทั้งตัวเราตัวพี่ผาด้วยยังเด็กเด็กในที่นี้คือเหมือนเรายังมองอนาคตกันไม่ถึงตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
เราคุยกันเรื่องแบบกำหนดระยะเวลาไหมอีก
ยังไม่
ไม่ตัวมิ้นท์กับพี่ผายังไม่เคยคุยกันเองเลยค่ะว่าอยากแต่งเมื่อไหร่อยากมีครอบครัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะคุยกันเป็นเรื่องของการทำงานเพราะมิ้นคิดว่าการที่เราจะสร้างครอบครัวได้เนี่ยพื้นฐานชีวิตเราต้องดูแลตัวเองกันให้ได้ดีก่อนค่ะ
สักกี่ปี ตอนนี้เราคุยกันยังไงบ้าง
ก็คือตั้งใจทำงานอย่างเดียวเลยค่ะก็คือแบบ plan ทำธุรกิจด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เหมือนสร้างแบบรากฐานอนาคต
สร้างอนาคตไว้ให้ตัวเอง
ก็เรียกได้ว่าก็เหมือนเราก็พยายามสร้างตัวเองให้มั่นคงเขาก็ต้องสร้างตัวเขาให้มั่นคงก่อนที่จะเริ่ม
ให้เขา
step ต่อไปค่ะ
แล้ว
อืม
ภายในปีสองปี
ทำไมเขาถึงมองว่าเราแบบว่าซุ่มเตรียมแต่งอะไร
เราเตรียมแต่งอะไรกับมิ้น
อาจจะเห็นว่าเราแบบหลังๆคือไปเขาใหญ่ก็คือไปดูที่เพื่อทำโครงการที่บอกว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดโครงการใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยเราไปเพื่อไปดูที่เยอะใน Bonanza แต่จริงๆอะไม่ได้ไปดูที่เพื่อทำอะไรเพื่อจะมาทำงานกันค่ะ
คนก็คิดว่าเป็นเรือนหอเนาะ
เออ
ใช่ไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
ปีสองปีนี้ยังไม่มีข่าวดีใช่ไหมคะ
งงกับข่าวอะไรไหม
ตอบไม่ได้ <chuckles> ตอบไม่ได้
เออ งงกับข่าวอะไรไหมมิ้นเหมือนเราถูกจับตามองเรื่องแบบเออจะแต่งหรือไม่แต่งอะไรเงี้ยตลอด
คือมินว่ามันก็ไม่แปลกที่ทุกคนจะมองเพราะว่าเราก็คบกันมา9ปีแล้วมันก็เป็นระยะเวลาที่นานน่ะค่ะ
อะฮะ
ก็ไม่แปลกที่ทุกคนจะถามเข้าใจ
อะฮะใจอ่อนยังคะ คนถามเยอะ ทั้งสื่อก็
เออ
ยัง
ถามเอย คนรอบข้างก็ถาม <chuckles>
ยังไปถามเขาดีกว่า <chuckles>
เออ
ค่ะ
แต่ที่บ้านเราเริ่มมีคุยกับเขาบ้างไหมคะ
ไม่คุยเลยค่ะคือไม่ได้คุยกันคือคุณพ่อพี่ผาก็ถาม
ไม่คุยเลย เออ
คุณพ่อมิ้นกับคุณแม่ก็ถามว่าแบบ ก็เหมือนพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกว่าคบกันแล้วเออเป็นยังไง คิดถึง step
กันด้วยแบบ
ไม่น่านะคะไม่น่านะคะน่าจะต้องรู้ <chuckles>
แล้วถ้าเขาเซอร์ไพรส์เราพร้อมไหม
เออเซอร์ไพรส์เราพร้อมไหมมิ้นนะตอนนี้หรือว่า
เออเซอร์ไพรส์
ยุคนี้มีเซอร์ไพรส์อย่างนั้นด้วยเห
มี
มันจะมี
รอ
ทุกข่าวเลยพี่มีนเห็นไหม
เธอ เห็นปุ๊บนั่ง
อุ๊ย
เราพร้อมไหม
ไม่อะไม่เอาอะอย่าทำ <chuckles>
กินยำอยู่ต่อเลยนะ เออ
ไม่ได้ต้องขอเตรียมใจก่อน
<chuckles> กลัวรับมือไม่ไหวเหรอ?
ไม่รู้อะมินว่ายุคนี้มันต้องคุยกันก่อนสำหรับมินนะอืม
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณมิ้นค่ะ